การศึกษาเรื่องออร่าเนี่ยพอยิ่งศึกษายิ่งสนุกนะคะ มันสนุกมากเลย <laughs> ครูสัญญาก็ ศึกษาเรื่องนี้ในช่วงระยะเวลาที่ครูสัญญาเนี่ยพักฟื้นนะคะ เนื่องจากเราเจอประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยก็ก็หลายเหตุการณ์นะคะว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่บ่งบอกถึงพลังงาน ในการเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยค่ะโลกเราเป็นทุกอย่างเนื่องจากทุกอย่างเนี่ยคือพลังงานนะคะ everything is energy นะคะที่คุณ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะเป็นคนกล่าวไว้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยแต่ละท่านเนี่ยก็เอามาทดลองและพิสูจน์นะคะทีนี้เรากลับเข้ามาเรื่องของออร่ากันนะคะ อ่าออร่าเนี่ยที่ที่ครูสัญญาพูดแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆ test ครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นอันนั้นเป็นการ test ออร่าจากโลกภายในใช่ไหมคะ คือสิ่งที่เราเป็นคือเราเป็นจากภายในของเรา อันนี้ดีมากเลย และวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหัวข้อนั้นละค่ะ เราเป็นจากโลกภายใน แล้วเราก็เปล่งประกายออกมานะคะ ออร่าถ้าจะพูดอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือกายแสงนั่นเอง มนุษย์หรือสัตว์ หรือสิ่งของต่างๆอ่ะจริงๆแล้วเขาจะมีพลังงานที่เขาเปล่งออกมาอยู่อยู่รอบๆตัวอยู่แล้ว แต่เพียงแต่เรานะมองไม่เห็นนะคะ การที่จะเห็นออร่าเห็นระดับพลังงานที่แบบเห็นแสงชัดๆเนี่ยต้องใช้เครื่องมือในการวัดระดับนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูสัญญาจะให้ดู อันนี้ดีมากเลยครูสัญญาไปเจอตอนนั้นโอ้สนุกมากนะคะนะคะ เพื่อนดูตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ เนี่ยคือนี่แหละที่เขาบอกว่ากายแสงนะคะ เพื่อนรู้ไหมว่าตัวนี้เป็นการทดลองครูสัญญาไปเจอในคลิปที่มีคนเอามาเผยแพร่นะคะ ของเขาเนี่ยเผยแพร่มาแล้วสิบสี่ปี แต่คลิปนี้น่ะเก่าแก่กว่านั้นอีกนะคะ เพราะว่าเสียงพากย์ก็เป็นเสียงที่มาเป็นเสียงพากย์บันทึกโดยนักวิทยาศาสตร์ของต่างชาตินะคะ ที่ทำการทดลองแล้วก็ถ่ายทำออกมานะคะ เป็นการบันทึกจาก Bio Energy Field นะคะ คือสนามพลังงาน เป็นแลบที่ทำการทดลองเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็บันทึกออกมาเป็นฟิล์ม เป็นวิดีโอบันทึกแล้วก็มีเสียงบรรยายนะคะ ซึ่งดีมากเลย แล้วก็ ครูสัญญาก็เลยเนี่ยค่ะไปแคป <laughs> ไปแคปจากในวิดีโอนะคะ ให้เห็นภาพชัดเจนเนี่ยค่ะ moment ที่คุณแม่เขาอยู่กับลูกเขาก็จะมีออร่านะคะ สีก็จะต่างกันนะเห็นไหมเนี่ยพอลูกมาปฏิสัมพันธ์ด้วยสีเขาก็จะเป็นสีสีชมพูนะคะ สีชมพูก็บ่งบอกถึงความรักความเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรักที่อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเนี่ยสีม่วงคราม นี่สีขาวนะคะ สีขาวนะคนนี้เห็นไหมเนี่ยตอนเขาอยู่กับน้องหมาค่ะสีออกเป็นข้างหลังเป็นสีฟ้านี่นะคะเดี๋ยวครูจะให้ดูภาพจักระนะคะ เพื่อนๆจะเห็นสีใช่ไหมคะจักระล่างเลยเป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะคะไล่ขึ้นไปนะคะ ข้างบนนี้คือจักระที่เจ็ดนะคะเป็นคราวจักระอ่าอันนี้ก็คือพี่ครูสัญญาจะพูดถึงจักระ เจ็ดจักระเขาก็จะมีสีที่แตกต่างกันใช่ไหมคะทีนี้ การที่เกิดสีขาวก็เกิดมาจากการที่เราสีทุกจักระเนี่ยสี ทุกสีออร่าเนี่ยเกิดความสมดุลก็เลยทำให้สะท้อนออกมาเป็นสีขาวที่เข้าไปศึกษามาจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้นะคะ ออร่าเนี่ย ก็มาจากไหน ออร่าก็คือกายแสงเราปล่อยพลังงานออกมาทุกคน ปล่อยพลังงานออกมาแม้แต่น้องหมาน้องแมวเขาก็มีพลังงานที่เขาปล่อยออกมารอบตัวซึ่งระดับพลังงานเนี่ยไม่เท่ากันนะคะอยู่กับระดับพลังงานภายในนะคะ ออร่าเนี่ยจะปล่อยออกมาในลักษณะของเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมคะ ห่อหุ้มตัวของเราอยู่เป็น Electromagnetic Field นะคะ สนามแม่เหล็กไฟฟ้า ห่อหุ้มตัวเราอยู่ซึ่งในสนามแม่เหล็กไฟฟ้านั้นก็จะประกอบด้วย คลื่น แม่เหล็กคลื่นไฟฟ้าแสงสีและก็ความร้อนนะคะแล้วก็จะเปล่งประกายออกมาเป็นสีที่ต่างกันขึ้นอยู่กับระดับพลังงานของแต่ละคนนะคะ กายแสงตรงนี้เนี่ยสามารถที่ จะมองเห็นได้จากการที่เราใช้กล้อง พิเศษนะคะกล้องที่มีความละเอียดสูงนะคะแบบที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ค่ะเขาก็จะเห็นวงของออร่าแล้วก็เห็นการแผ่รัศมีออกมาได้ชัดเจนนะคะ หรือนะคะ ถ้า ในกรณีที่คนที่มีออร่าเนี่ยอย่างพระสงฆ์พระอรหันต์ที่ท่านแบบ ฝึกจิตสมาธิเข้าฌานเยอะๆระดับพลังงานของท่านเนี่ย มีความละเอียดสูงแล้วก็มีคลื่นเป็นอยู่ในคลื่นความถี่สูงนะคะแล้วตรงนั้นนั่นแหละก็สามารถที่จะ แผ่ออร่าออกมาได้สูงมากและกว้างแล้วก็อาจจะทำให้ มองเห็นหรือนะคะออร่าจริงๆแล้วออร่าเนี่ย เราอ่ะจะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ถ้าในในระดับที่เราเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยเราจะมองไม่สามารถแยกออกได้แต่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยจิต นะคะ เราจะสัมผัส ออร่าเนี่ยได้ด้วยจิตแล้วก็ความรู้สึกอย่างกรณีที่เราเนี่ยไปอยู่ใกล้กับใครใช่ไหมคะถ้า คนคนนั้นเนี่ยมีระดับพลังงานที่สะอาดแล้วก็เป็นคนที่มี จิตไปทางรักหรือเมตตา จิตรักและเมตตาจิตไปทางพลังงานสะอาดนะคะไม่ใช่จิตมืดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ยอยู่ด้วยแล้วเราสบายนะคะสบายแล้วก็รู้สึกถึงความอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะมีมีออร่าที่ที่เปล่งออกมา ในตัวเขาอะค่ะอย่างคุณแม่ใช่ไหมคะที่เมื่อตอนอยู่คนเดียวคุณแม่จะเป็นแสงอีกสีหนึ่งนะคะสีออกขาวๆแต่เมื่อลูกเข้ามามานั่งกับคุณแม่อย่างเงี้ยคุณแม่มีความรักและเมตตาให้ลูก แสงออร่าของเขาก็จะเปลี่ยนไปจากตรงนั้นเป็นสีชมพูนะคะก็คือบ่งบอกถึงความรักความเมตตาที่มีความอบอุ่นที่มีให้กับลูกนะคะให้กับเบบีนะคะเนี่ยเหมือนกันค่ะนี้แหละ สีของออร่าเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปกับ เปลี่ยนไปตาม ความรู้สึกอารมณ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ธรรมชาติที่เราอยู่อาหารแล้วก็ระดับพลังงานภายในของเรานะคะร่างกายภายในและภายนอกนะคะยิ่งถ้าคนที่มีสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีเนี่ย คลื่นความถี่ของเขาก็จะสูงและพลังงานออร่าของเขาที่เปล่งออกมาก็จะสว่างนะคะแล้วก็แผ่ออกไปได้ไกลนะคะอ่าอันนี้แหละคือพลังงานออร่าทำไมถึงเราเราถึงต้องศึกษาเรื่องออร่ามีประโยชน์ในเชิงที่ว่ามันเป็นเรื่องของโลกภายใน ฉะนั้นการที่เราอะไปดีลกับใครนะคะไปเชื่อมต่อกับใครปฏิสัมพันธ์กับใครเนี่ยสนามพลังงานเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะถ้าเราไปปฏิสัมพันธ์กับคนที่ ออกไปทางที่จิตจิตมืดอย่างเงี้ยจิตด้านลบเป็นคนลบๆอย่างเงี้ยสนามพลังงานของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะมันก็จะเกิดจากเรารู้สึกไม่สบายใจ อย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกไม่สบายใจที่จะอยู่ใกล้ๆหรือพูดคุยปฏิสัมพันธ์เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้พลังงานของเราเนี่ยออร่าของเราเนี่ยเปลี่ยนไปได้ด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะเหตุผลว่าทำไมเราต้องรักษาระดับพลังงานภายในของเราให้ดีๆแล้วก็อยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงนะคะแล้วก็ รักษาร่างกายร่างกายและจิตใจเนี่ยจะต้องไปด้วยกันนะคะ เมื่อสุขภาพจิตใจดีร่างกายก็ดีด้วยเช่นกันนะคะเมื่อร่างกายดีจิตใจเราก็ดีด้วยเช่นกันนะคะเราจะไม่ป่วยนะคะเมื่อทุกอย่างมันเกิดความสมดุลเราก็จะไม่ป่วยนะคะเราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขใช้ชีวิตบนโลกนี้อย่างมีความสุขอย่างเงี้ยทำอะไรก็สำเร็จง่ายขึ้นนะคะเนี่ยแหละ